สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัด 6.3 ขอไข่ ข้อ 2 ใหญ่ หน้า 288 นะคะ เราจะมาทำข้อที่ 9 ถึงข้อที่ 16 ต่อนะคะ ไปดูวิธีทำกันนะคะ ข้อ 9 นะคะ 5x บวก y ทั้งหมดยกกำลังสองวิธีทำเราก็จะได้เป็น 5x บวก y คูณกับ 5x บวก y เราก็เอา 5x คูณ 5x ต่อไปเราก็เอา 5x คูณ y นะคะ ก็จะได้เป็น 5x คูณ 5x ก็ได้เป็น 5 5 ก็ 25 x คูณ x ก็ x ยกกำลังสองนะคะ ต่อไป 5x คูณ y ก็เป็นบวก 5xy จากนั้นเราก็จะเอา y คูณนะคะ y คูณ 5x แล้วก็ y คูณ y ก็จะได้เป็น y คูณกับ 5x ก็เป็นบวก 5xy ต่อไป y คูณ y ก็เป็นบวก y ยกกำลังสองก็เท่ากับ 25x ยกกำลังสอง 5xy บวก 5xy ก็เป็นบวก 10xy แล้วก็บวก y ยกกำลังสอง ตอบ 25x ยกกำลังสองบวก 10xy บวก y ยกกำลังสองต่อไปข้อที่ 10 ข้อ 10 3x บวก 4y ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ วิธีทำเราก็จะได้เป็น 3x บวก 4y คูณกับ 3x บวก 4y ก็เท่ากับ ก็จะเป็น 3x คูณ 3x แล้วก็ 3x คูณ 4y เวลาทำเราไม่ต้องโยงลูกศรนะคะ 3x คูณ 3x ก็เป็น 3 3 เป็น 9 x คูณ x ก็ x ยกกำลังสอง 3x คูณกับ 4y เราก็เป็นบวก 3 4 ก็ 12 นะคะ x มาแล้วก็ y ต่อไปนะคะ เราจะเอา 4y คูณกับ 3x แล้วก็ 4y คูณกับ 4y ก็จะได้เป็น 4y คูณ 3x ก็เป็นบวก 12xy ต่อไป 4y บวก 4y นะคะ บวกคูณบวกเราก็ได้บวก 4 คูณ 4 ก็คือ 16 y คูณ y ก็เป็น y ยกกำลังสอง ต่อไปเราจะรวมพจน์นะคะ พจน์ไหนเหมือนกันเราก็จับเขาบวก กันนะคะ พจน์ที่ไม่มีตัวบวกเราก็เอาลงมาเหมือนเดิม 9x ยกกำลังสอง 12xy บวก 12xy ก็เป็น 24xy พจน์ y กำลังสองไม่มีบวกเราก็ดึงลงมานะคะ 16y ยกกำลังสอง ก็ต่อ 9x ยกกำลังสองบวก 24xy บวก 16y ยกกำลังสอง ต่อไปข้อที่ 11 ข้อที่ 11 7x ลบ y ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ วิธีทำก็จะเป็น 7x ลบ y คูณกับ 7x ลบ y ก็เท่ากับ เหมือนเดิมนะคะ คูณ 7x คูณ 7x ก็เป็น 7 7 ก็คือ 49 นะคะ x คูณ x ก็ x ยกกำลังสอง 7x คูณกับ y ก็จะเป็น 7x คูณกับข้างหน้า y มีลบนะคะ ก็เป็นบวกคูณลบก็ได้ลบนะคะ 7x คูณ y ก็เป็น 7xy ต่อไปเป็นลบ y คูณกับ 7x แล้วก็ลบ y คูณกับลบ y เราก็จะได้เป็นลบ y คูณกับ 7x ก็เป็นลบ 7xy ต่อไปลบ y คูณกับลบ y ลบคูณลบก็เป็นบวก y คูณ y ก็เป็น y ยกกำลังสองรวมพจน์ 49x y 49y x ยกกำลังสองดึงลงมานะคะ ลบ 7xy ลบ 7xy ก็เป็นลบ 14xy บวกกับ y ยกกำลังสอง ตอบ 49 x ยกกำลังสองลบ 14xy บวก y ยกกำลังสอง ข้อที่ 12 นะคะ ข้อที่ 12 4x ลบ 8y ทั้งหมดยกกำลังสอง วิธีทำก็จะเป็น 4x ลบ 8y คูณกับ 4x ลบ 8y ก็จะเป็น 4x คูณ 4x แล้วก็เป็น 4x คูณ 8y ก็จะได้เป็น 4x คูณ 4x ก็เป็น 4 4 ก็ 16 นะคะ x ยกกำลังสอง 4x คูณกับลบ 8y ก็จะได้เป็นบวกคูณลบก็เป็นลบนะคะ 4 คูณ 8 ก็ 32 แล้วก็ xy ต่อไป ลบ 8y คูณกับ 4x แล้วก็ลบ 8y คูณกับลบ 8y ก็จะได้เป็นลบ 8y คูณ 4x ลบคูณบวกก็เป็นลบ 8 คูณ 4 ก็ 32 แล้วก็ xy ต่อไป ลบ 8y คูณลบ 8y ลบคูณลบก็เป็นบวก 8 คูณ 8 ก็ 64 นะคะ y คูณ y ก็เป็น y ยกกำลังสอง ก็เท่ากับ 16x ยกกำลังสอง เอาลงมาเหมือนเดิมนะคะ ลบ 32xy ลบ 32xy ก็จะเป็นลบ 64xy บวกกับ 64y ยกกำลังสอง ตอบ 16x ยกกำลังสองลบ 64xy บวก 64y ยกกำลังสอง ต่อไปข้อที่ 13 ข้อที่ 13 x ลบ 2 คูณกับ 2x ลบ 1เราก็จะได้เป็น x คูณ 2x แล้วก็ x คูณลบ 1 นะคะ เราก็จะได้เป็น x คูณ 2 x ก็เป็น 2x ยกกำลังสอง x คูณลบ 1 ก็เป็นลบ x นะคะ ต่อไปเราก็จะเอาลบ 2 คูณ 2x แล้วก็ลบ 2 คูณลบ 1 ก็จะได้เป็นลบ2คูณ 2x ก็เป็นลบ 4x ลบ2คูณลบ1ลบลบก็บวกนะคะ2คูณ1ก็เป็น2ก็จะได้เป็น 2x ยกกำลัง2ลบ x กับลบ 4x ก็เป็นลบ 5x แล้วก็บวก2ต่อ 2x ยกกำลัง2ลบ 5x บวก2ต่อไปข้อที่14ข้อที่14 3x ลบ4คูณกับ x บวก5นะคะวิธีทำก็เป็น 3x คูณกับ x แล้วก็ 3x คูณกับ5ก็จะได้เป็น 3x คูณ x ก็เป็น 3x ยกกำลัง2 3x คูณกับบวก5ก็เป็นบวก3 5ก็15นะคะ x ต่อไปเราเอาลบ4คูณ x กับลบ4คูณ5ก็จะได้เท่ากับเป็นลบ4คูณ x ก็เป็นลบ 4x ต่อไปลบ4คูณกับบวก5ลบคูณบวกก็ได้ลบนะคะ4 5ก็เป็น20ก็เท่ากับ 3x ยกกำลัง2บวก15ลบ 4x ก็เป็น 15x ลบ 4x ก็เหลือ 11x ลบ20ก็ตอบ 3x ยกกำลัง2บวก 11x ลบ20ต่อไปข้อที่15ข้อที่15 7x บวก1คูณกับ 3x บวก2วิธีทำนะคะก็เป็น 7x คูณ 3x แล้วก็ 7x คูณ 2x 7x คูณ 3x กับ 7x คูณ2นะคะเราก็จะได้เป็น7 3 21 x คูณ x ก็ x ยกกำลัง2ต่อไป 7x คูณกับ2ก็เป็น 14x แล้วก็เป็น1คูณ 3x แล้วก็1คูณกับ2นะคะก็จะได้1คูณ 3x ก็เป็นบวก 3x 1คูณ2ก็เป็นบวก2ก็เท่ากับ 21x ยกกำลังสองบวก 14 บวก 14x บวก 3x ก็เป็น 17x แล้วก็บวก 2 นะคะ ก็ต่อ 21x ยกกำลังสองบวก 17x แล้วก็บวก 2 ต่อไปข้อที่ 16 4x บวก 1 คูณกับ 2x ลบ 3 นะคะ วิธีทำแล้วก็ 4x คูณ 2x แล้วก็ 4x คูณลบ 3 ก็จะได้เป็น 4x คูณ 2x ก็เป็น 8x ยกกำลังสอง 4x คูณลบ 3 ก็เป็นลบ 12x ต่อไปก็เป็น 1 คูณกับ 2x แล้วก็ 1 คูณกับลบ 3 ก็จะได้เป็น 1 คูณ 2x ก็เป็นบวก 2x 1 คูณลบ 3 ก็จะได้เป็นลบ 3 นะคะ ก็เท่ากับ 8x ยกกำลังสองลบ 12x บวก 2x ก็เป็นลบ 10x แล้วก็ลบ 3 ก็ตอบ 8x ยกกำลังสองลบ 10x ลบ 3สำหรับ EP นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ